รวมค้นโดย บริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัด หรือ BAM
ท่านผู้ชมครับการดำเนินชีวิตให้มีความสุขของคนเรานั้นก็แตกต่างกันไปนะครับช่วงเติมฝันปันน้ำใจกับบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดหรือ BAM ปีที่ 8 วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับคุณลุงสมศักดิ์เครือวันผู้ที่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับการทำกสิกรรมธรรมชาตินะครับและมากกว่านั้นนะครับคุณลุงยังนำความรู้ที่คุณลุงมีเผยแพร่ให้กับผู้อื่นต่อไปอีกด้วยครับ
ฉันทำมาทั้งหมด 29 ปีนะทำตั้งแต่ผมดำ ผมชื่อนายสมศักดิ์เครือวัน หรือเขาเรียกกันว่าผู้ใหญ่สมศักดิ์ทำอยู่ที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสองสลึง หรือศูนย์เรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ การเกษตรนะทำมาตั้งแต่เกิดทำนาก็มีกินมีใช้มาแต่ไม่มีตังค์แล้ว ผลสุดท้ายเป็นหนี้เป็นสินมากมายเป็นล้านๆนะ ตอนหลังก็มาฟังพระราชดำรัสเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็ลองทำดู เรื่องของปุ๋ยหมักเรื่องของพลังงานทดแทนอีกกลุ่มงานหนึ่งก็เรื่องของป่าไม้เรื่องธรรมชาติ ในหลวงตัดรวมๆกันไว้ 4,447 เรื่อง และทุกวันเนี่ยฉันได้แค่10 เรื่องเท่านั้นเอง ที่ลุงทำอยู่ทุกวันเนี่ย ลุงไม่ใช่ทำเพื่อคนอื่นหรอก ทำเพื่อตัวเองแต่วันนี้ไอ้เพื่อตัวเองมันกลายเป็นเพื่อคนอื่นไปโดยปริยาย เลยกลายเป็นศูนย์เรียนรู้พอปลูกได้พันธุ์เต็มที่แล้วเริ่มจะแจกแล้วล่ะไบโอดีเซลก็เป็นการรีไซเคิลน้ำมันที่ใช้แล้วอ่ะ
และเพื่อเป็นการสนับสนุนคนดีนะครับช่วงเติมฝันปันน้ำใจกับ BAM ปีที่ 8 จึงร่วมสมทบทุนเพื่อให้คุณลุงสมศักดิ์ได้นำไปส่งต่อความสุขให้กับผู้อื่นต่อไปครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมสนใจอยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการทำกสิกรรมธรรมชาติก็สามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับ
เศรษฐกิจพอเพียงมีสองขั้นขั้นพื้นฐานต้องทำก่อนส่วนขั้นก้าวหน้าเขาจะมาเอง